พระอาจารย์สาม อากินจโน วัดป่าไตรวิเวก อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ การเจริญสมาธิภาวนาเป็นยอดของทานอันเลิศ เก็บอยู่ในจิตใจทุกภพทุกชาติไปจนได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็ต้องอาศัยบำเพ็ญบารมีของตนนี่แหละ บารมีของตนนี่แหละเป็นเสบียงอาหารไปข้างหน้า เกิดไปชาติไหนก็เป็นคนที่มีความดีความงามอยู่ในจิตใจ เพราะเราได้ฝึกหัดดัดแปลงจิตใจของเราให้มันบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจ เพราะฉะนั้นต้องทำให้เสมอไป สมดังภาษิตท่านว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนผู้จะล่วงทุกข์ได้ต้องอาศัยความเพียร เพียรนอกก็ต้องทำเหมือนกัน การทำบุญการให้ทาน หรือพวกชาวไร่ชาวนาก็ต้องอาศัยความภาคเพียรมันถึงจะมีผล ทำอะไรก็ทำด้วยความเพียรความพยายาม การทำจิตใจก็เหมือนกัน ก็ต้องอาศัยความพยายาม ต้องอาศัยความเพียร เพื่อจะให้จิตมันอยู่มันสงบ ให้มันบริสุทธิ์ไป จึงจะได้มรรคผลเกิดขึ้นตามภูมิตามธรรม ถ้าจิตเรามันรวมสักครั้งหนึ่ง ก็ติดอยู่ในใจเสมอไป เพราะฉะนั้นเราควรพยายามในการบุญการกุศล